ครับขอครับสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเจ้เอี้ยง Channel และกันแหล่พระร้อยสิบห้า พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทาง ของแม่ย่ำครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาแขนเป็นแขนพี่น้องเจ็ดแปด วันนี้มาตามต่อรูปแบบแนวทางเลขธูปเพิ่นได้ยินข่าวว่าจุดหมู่บ้านเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าทีมงานบริมาหมู่บ้านเนี่ย เพิ่นถวายรถหมู่บ้านก็บริมาถวายน้องเพิ่น ถวายรถป้ายแดง
อืม
หมู่บ้านนี่บริมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเอ้า โมเป็นอย่างครับพี่น้อง เอฟ ซี มาตามย้อนหลังกันได้ครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของแม่ย่ำ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเสือมารูปแบบไหนครับตามทีมงานไปครับ คุณแม่ครับพี่น้องเอฟ
สวัสดีสวัสด
ซี ทุก
ครับ
ีสวัสด
ท่านครับ <coughs> สีวัสดีคุณแม่ครับพี่น้องเอฟซี
สวัสดีทุกผู้ทุกคน
ครับผม
<laughs> งวดที่มาเอา
โอ้
คักๆได้สิ
ปังอีกอะ
เอาฟังนี่ได้สิ
ปังปังอีก
เออ
งวดมานี่เอา
<coughs> คือเจ็ดแปดมาหันเนาะ
แข็งแข็งเอาปังปัง
อืม
นี่แม่ว่า
เป็นไรแม่ถวายป้ายแดงให้ปู่แล้วเป็นไรบาทนี่มาตามมาได้บาทเนี่ย
เออ
โอ้
เอฟ ซี รออยู่
บ่ทัน
มาตามนัดเลยสิ
ฝันกับบ่ทันฝันอีก
ฮะ
เออ
บ่คันฝันคันสีนั่นคันสี
สิกล้าฟันธงอยู่
อืมมันบ่ทันฝัน
โอ้ เอามันเป็นไรเมื่อวานคือ
ฝันว่าได้นั่นได้นี่นะมันมันสีมันมีได้
อืม
มีแต่
มีได้
มีแต่ฝันตองว่าได้เฮ็ด
เออได้เท่านั้น
ไป ไปเก็บเฮ็ดเท่านั้นแหละ
บ้านฝันเออ
อืม
ฝันฝันอีก
อืม
จะพุ่นละ
เอาถวายป้ายแดงรถเด้รถป้ายแดงได้แม่ทะเบียนเท่าไหร่
เออป้าแดงมันอันว่า
ทะเบียนเท่าไหร่
มันแต่ราคา
อืม
หนึ่งเก้าเก้า
โอ
หนึ่งเก้าเก้าโอ้้
เป็นราคา
มันบ่มีหาเบิ่งแล้วก็บ่มี
อืม โอ้
หาเบิ่งอันนั้นนะ
ที่ว่าคนมาเบิดอำเภอเลยว่าน
โอ้ยมาหลายหมู่บ้านมา
ที่
มาบ้านอำเภอ
อันศรีสุวรรณมัน
เออ
ถ้าเจ้ามาเห็นหรือว่าโอ้ยบ่เห็นจักเที่ยซั่นมาเบิ่งหอปู่
เออ
เออบ่เคยเห็นติ
อืม
อืม เราผู้พกผู้บ่มาจักเที่ยนะ
เออ
โอ้
บ่เห็นจักเที่ย
สมสารสมเรือเลยจี
อืม
เจ้าบ่มาเจ้าก็บ่เห็นแล้วว่าแม่
ว่ามันอยากมาเห็นหน้าแม่พร้อมบ่แม่
ฮะ
ว่ามันอยากมาเห็นหน้าแม่พร้อมบ่
เออก็ซุ่มเพิ่นถือเลขนำ
นะ
นั่นแล้ว
เพิ่นมาเอาเลขนำ
เออ
นั่นเห็นว่าน่ะ
บัดงวดก่อนน่ะเพิ่นถือบัดนี้เขามาเด้อซั่นบอกว่า
เออ
เออ
อันถือแล้วเขามาข่อยพอไปหอตาเท่าข่อยสิเลี้ยงว่าซั่นเมื่อวานเพิ่นก็
เออ สั่นตัว
เออ
สั่นตัว
เขามา
อืมเขาจะละแจกจึมๆมา
อืม
มาหลายอยู่แล้วว่า
เออ
เขามาหาคนดังเลย
เออ
อืม
บ่ธรรมดาเลยไปหน่อย
คนดัง
เออ มาขอโศกน้ำมาขอเพิ่ง อันนั้นน้ำแหละ
ขอหอยขอแขนนำผู้มีโชคมีวาสนา
อืม
มีก็มีเท่าละหน่อยสร้างหอมเถอะว่าแต่มันถือคู่มาแล้วเนาะ
ซื้อจังได๋ก็ถูกแหม เออ
บอกกูได้เขาก็บอกสีน้ำติละจ้าจี
ว่า
มันก็ดวงเพิ่น
มันบ่เชื่อเนาะ
เออ
เอาผู้เดียวนี่แหละจี
ดวงเพิ่น
นั่นน่ะผู้บ่เชื่อผู้นี้
<laughs> เอ้าย่ามเพิ่นแม่นเพิ่นก็แม่นเด้อล่ะพ่อก็ได้
<laughs> เออเนี่ย
เออ
พอย้ำแล้วแม่นแล้วก็แม่น
แม่นอยู่ นี่มีเขียนไว้คักๆนี่ยังบ่ทัน
เออ
เออ
น่ะแปดเจ็ดแต่แต่สองหก
อืม
ขนาดได้ทั้งผลทั้งล่างพุ่นนี่
เออ
เออ
เขียนไหนคักให้แน่ปานนั้นล่ะวะติ
มาดวง เออดวงบ่มี
อืม
อืม
มีดวงเขาก็เห็นเขาก็โป๊ะเลยเจ้พวกเขาบ่มีดวงเห็นแล้วก็เสียอยู่เจ้
แต่เพิ่นนั่นไปบ้าน่ะเพิ่นเข้าไปบ้าซื่อๆเพิ่นไปเห็น
อ่ะ
สมุดอยู่หั่น
เออ
เขียนได้นั่นเพิ่นก็ยังถือเนาะ
อืม
โอ้ขนาดไปบ้าเห็น
เจ็ดแปดล่ะ
เออ
ซื้ออะไร
เขียนเจ็ดแปดไว้
เออเขียนไว้ทั้งหันดิเลขงวดได้ก็เขียนไว้ทั้งหันรถให้คนเบิ่ง
โอ้เขียนฝากปูดูแลไว้
เออให้คนไปให้คนเห็นให้คนเบิ่งหั่นน่ะ
โอ
ฟ้า
้
บอกไปนั่นแหละเตี้ย
ล่างคุณว่า
ว้าด
อืม
ลาอย่างเดียวเตี้ย
เออ
ปาดโทษ
โอ้จะแม่นยังวะมองนั่งหันผู้ใดก็ว่า
เออ
จุ่มเขาเบิ่งคลิปโอ้คักแถวซั่นเขา
ล่างอย่างเดียวเลยเจ้
อืม
เออ ว่า
แต่ว่างวดนี้มันเป็นจังไดล่ะ
เป็นได้ไหมงานนี่เป็นได้ที่ขอโชคขอมาน
จุดนั่นแล้ว
เออ
บ่
จุด จุดผู้ละอันเนาะจุดผู้เที่ยวกับจุดผู้ละอันก็ไม่จำ
อ่า
โอ้
สองคน
โอ
เอ้าครับ
้
ผู้ละ
นี่แหละช็อตเด็ดพี่น้อง
จุดผู้นั้นผู้นึงได้สี่สามมันออกสี่สามเห็นบ่
เออ
อืม
เออ
ผู้นึงได้อีหยังเก้าหาบ่อืม
มันออกเข้าหา
เออเขาได้เก้าหาย่ายนั่นได้สี่สาม
อืม อืม
งวดเดียวกันบ่แม่
เออ
ออกข้างบนข้างล่าง
เอองวดจุดตั้งเก้าหากับสี่สามน่ะ
เออ
อืม
จุดผู้ละอัน
อืม
ผู้หนึงได้บนผู้หนึงได้ล่าง
เออเขาได้
อ๋อตัว
หาเก้าผู้นั่นได้เอ็น
สี่สาม
เออสี่ เลขสามตัวนะมันหา
เออ
หาสามสี่หาสี่สามนี่แหละ
โอ
อืม
เออ้
มันนั้น มันผัดซุ้มนั่นก็บ่ซื้อเด้
เออ
อ่า
แม่จำแม่นั่นก็บ่ซื้อบ่ฮอดซ่า
เอาจุด จุดซื่อๆบ่
มีแต่ข่อยซื้อผู้เดียว
เออ
ยังมาผู้เดียวอยู่เลยสิ
เออเจ้าคุณล่ะวะ
เออ
ฮะ
เออ
ก็สิได้ผู้เดียวเนี่ย
เออ หวยหลายเที่ยเด้คันบ่คุ้มบ่ซื้อเด้ซุ้มนั่นก็ได้
โอ้ อ่า
อืม
แม่จำกับอันซุ้มมันจังหันน้ำกัน
ต้องคุ้มบ่
ซื้อลองมึงแน่ว่าซั่นดอก
เออ
ต้องคุ้มไม่เสียจ้ะ
เออ มาถือน้ำเลี้ยงสองหมวด
อ่า
สอน
โอ้
แต่กี้มันบ่นั้น
อ่าอ่า
หน่วยผู้ใดบ่เสียก็ตาม
เออ
เออ แม่คือได้เนาะ
มันก็เป็นแต่เสียอยู่นี่ล่ะ
อืม
ว่าไง
อืม
มันได้ทุกงวดก็เป็นได้เสื้อแล้วแม่
ตั้งเสีย เออ
ว่าก็เขียนใส่กระดาษมือเกิงได้เจ็ดแปด
จักแล้ว
เออ
เม็ดเดียวล่างพร้อมพี่น้องเอ้ย
เขียน
เออ
เขียนอีหลีล่ะเขียนไว้ยังวะ
ว่านไป
งวดเอ๊ะเขียนไว้
จุดธูป
เออ
จุดคนละดอกคือเราบ่เนี่ย
เออ
ได้แสดงว่าได้คนละตัว
เออคนละตัวนะ
โอ้
เอ๋อถามพ่อแม่แม่จำคนแม่จำหรือจะได้แม่
จำได้แปดหกหก
โอ้
แปดหกหก
โอ้อืม
ของแม่ได้บ่เนี่ย
ของไม่จำ
เออ
ของยายได้ สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
เออ
อืม ไปตามตัวได้บัตร
เขาได้สามเลยบ่บ่บ่มีสอง
ได้สามตัว
แสดงเออ
บ้าน นั่นขั้นขั้นที่บ้านนั่นลืมบอกเด้อเด้อว่าหันได้
บ่ทันไปเบิ่งอยู่บ่
ไปเบิ่งโยงมาเจ้าก็ไป
เลือกบ่ล่ะแม่
ยังอยู่คือเก่า
แตงเนี่ยบ่หันลืม
โอ
อื้ มไม่
ว้ายสามตัวแต่อีกได้ตัวหน่อยนี่
ให้ลืมออกคืองวดบักเก้าหานะ
เออ
ตัว
เออ
อืม
ยกกลางลืบถิ่มว่าเห็นเห็นแต่เก่ากับหาท่านเห็นบ่งวดนั้นก็ได้
โอ้
ถ้างวดได้สี่ให้สองตัวก็คือ
เออคือวางหัน
โอ้
เออ
ตัวบ่แม่นก็คือเราลืมทิม
อันนี้
เออ
จุดขึ้นมาเห็นสองเราคืองวดวางหัน
อืม
เออ
เออ
งวดนี้เดี๋ยว
วันนี้สิเป็นจังไดล่ะ
สองสี่เจ็ดดิ
เมื่อวานยาศูนย์แห้งโอว่าศูนย์แห้งมาสั่นเมื่อวาน
อืม
ฮะ
ศูนย์แห้งมาสั่น
โอ้ผู้
เพราะว่ายาเข่าข่อยสั่นเมื่อวาน
ที่
โอ้
โอ้
โอ
ข่อยก็บ่รู้สึก
้
เอาแล้วพี่น้อง
ตัว
อืม
เอาศูนย์จังได๋คือสิศูนย์ให้หยังล่ะ
ศูนย์ศูนย์แล้วกูให้ซื้อสามงวดแล้วสูคือบ่เอาสั่น
โอ
เออ
ตีแป้นอยู่สั่น
้
บ่แม่นศูนย์
โอ้
สั่น แม่น แม่จำบ้า
อืม
เออ
เมื่อวานนี่ข่อยก็โอ้ยจักเป็นจังไดข่อยก็เคิมเคิมไปเป็นจังไดบ่เมื่อวาน
เออเป็นบ่ฮู้สึกตัวเลยบาดนี้
อืมเมาไปว่าสั่นว่าสั่นบ่า
เออ
อืม
กูให้สูสามงวดแล้วติ
แม่นอีหลีสามงวดอีหลีอยู่
อืม
เพิ่นให้สามงวดดีเลยเจ้
อืมแต่แต่จุดถูกนั่น
อืม
อืม
สามงวด
จนเป็นดาราไปจนดังเลยเจ้
เพิ่นหลุดปากบอกว่าล่ะแม่
<laughs>
บ่ก็นี่ล่ะไม่แค่นั้น
มีแต่ว่าศูนย์แห่ง
บ่รู้ มันที่จะศูนย์ศูนย์ของมัน
ศูนย์แห้งหวยสู้สามงวดแล้วศูนย์ก็บอกว่าติ
เออ
ศูนย์สามแล้วเนาะเพิ่นวางกันแล้วแห้งเลยเนาะ
ว่าเท่านั้นล่ะ บ่บ่ตีเอาละ
เออ
เอาแต่น้ำเพิ่นบ่ดิ
เอาแต่เลขทูปเหรอเจ้ อืม
เต้าเลขเลขล็อกได้ตั้งหากบางนึงถือล็อก
เลข เพราะว่าเลขรอดนี่
อืม
สองหก
โอ้
สองหกล็อกของยายมันมีสี่ปอง
อ่าลอง มาไปก่อน
งวดนี้เห็นปะ
ฮะ
นี่สี่ปอง
มาแล้ว อืม
ตัวได้แน่ล่ะแม่
เจ็ดห้า
อ่า
ตีไปหลายมันหลายตัวอันเลย
เจ็ด อ่า เจ็ดห้า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
โอ้สิบเจ็ดพี่น้อง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อ่า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เออ
อืม
เฮ้ย แม่นตัวเดียวนี่บ่
นี่ละที่ปอง
อืมสี่ฟอง
อันนี้
รูดเจ็ด
เจ็ดนี่เป็นเลขสูตร
เออ
เลขสูตรงวดที่ผ่านมาได้สองหก
จับหลัก เออมาหลักสองมาก่อน
อ่า
อืม
โอ้อันนี้งวดนี้มาลักเจ็ด
ก็ เอองวดก่อน งวดก่อนก่อนพูดก็มาหลักเก้ากับเก้าอย่างเก้าหามันก็ถือกับปูหั่น
มันก็เขาก็เลขถูกเลขทูบแม่ตัวนี้เจ็ดสอง
โอ้ตัวกัน
ไปจังหวานแล้วก็มาคือมาเข้ากันไปดอก
อืม
ก็จะไปอำเภอมันที่
โอ
ซื้อ้
เออสิเขาเพื่อได้จี
เอาแล้วเมื่อวานปุ๊เขามาจ่ายเงินหย่อนเลย
โอ้โห
จ่าย
โอ้
จ่ายอยู่ในหอปูเลยนะ
เออใช่
เออ
จ่ายแล้วพาก็ซื้อพร้อมมันนะก็มา
ปูเป็นพยาน ซื้อพร้อมเลยบ่แม่
เออ ซื้อแล้วเขาบอก
เอาแล้วใจออกดิ <laughs>
เส้นเส้นบนซื้อแล้วเส้นไว้
แม่เน้นตัวไหนนี่อันเลขสุดนี่ มีตัวเน้นบ่
วงไปก่อน
สี่คู่นี่
เออ ตัวได้ไหม
สี่คู่เม็ดมัดตัวไหน
ว่ามันเข้ากันกับมันนี่เนาะ
เออ
นี่แหละมันตัวนี้กับ ตัวนี้แหละมาก
ตัวนี้ก็เจ็ดห้าเนี่ย
อืม
อ๋อเจ็ดสองกับเจ็ดห้า
มากมากหลาย
ตัวมาก
งวดมันนึงก็ขึ้นต้นก้อนโมเมนต์หกสอง
เลขสูตร
เออ
หกเลยดิ
ครับผม
ส่วนเลขสูตรที่เน้นอยู่ที่เจ็ดห้าและสองห้า
อ่า
อืม
สอง
อืม
เจ็ดสอง
เออเจ็ดสอง
สอง
เออ
เจ็ดห้าและเจ็ดสอง
เจ็ดห้าเจ็ดสอง
อ่า
ส่วนเลขทูป
ส่วนเลข
จะสิกลับบ่กลับจ้ะ
เออ
กลับเอาเลยคันอยากกลับ
<coughs> เลขทูบอยู่ที่
เออ
สองสี่เจ็ด
อืม
อ๋อครับผม
โอ้
อืม
งวดนี้สิบสามตัวบอกเพิ่นเพิ่นบนลึกบอกพ่อตัวเนาะ
อ่า
เออ
เอาหวานละ
เป็นไปได้เบิด
น้ำบ่หลอตูบมันนั่นออกให้มัน
เออมันเยอะนั่นนั่น
อ๋อให้คุณแม่ยกให้เบิ่งครับพี่น้อง
ลองเบิ่งตัว
ครับ
บ่ซื้อหลายก็ซื้อน้อยซื้อพอได้ฟังว่าแต่
เออ
อืม
มันถือผู้งวดนะ
เพื่อได้ฟังเนาะขอให้ไม่ได้ทุกงวดนะแม่เนาะ
ก็จะได้คู่งวด
เอายกกันได้ไหม
มันก็ซื้อน้อยว่าเป็นละว่าสิบตัวร้อยขึ้นรถ
ครับ เออ เอาแห้งเอาหน่อยว่าเป็นอยู่บัดนี้
อืม
คนแห้งกินป้วมบัดนี้
อืม
อืม
บ่ค่อยซื้อหรือยังละตัวสองตัวเดียว
อืม
หาขึ้นรถ
ได้ได้หน่อยนะแม่เนาะ
เอาหาขึ้นรถเนาะ
เออเอามันได้หลายหล่นบ่
โอ้
อาหารมาตั้งปีแล้วแม่
ตรงกับทูปปูก็คือเจ็ดสองเลยพี่น้อง
อาหารมาปีแล้วเอ้ย
เออ
เด้อ อ่าเจ็ดสองสองเจ็ดเนาะตรงกัน
เออ
เจ็ดห้า
กับเลขธูปปู
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกนี่เป็นเลขสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
เออ แต่ว่า
ส่วนเลข
ปูศูนย์ อืมปูศูนย์หลายศูนย์มาสามงวดแล้วศูนย์บ่เอาว่าซั่นว่า
อ่า
เออ
ก็เลยลงให้ครับพี่ครับ
อ่า
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อ้าว
เออ
ให้มันหมานรวยๆเด้องวด
รูปแบบแนวทาง
เออครับ
งวดนี่ให้ได้มาอีก
เขาจะได้กันไหม ให้มันมาเรื่อยๆได้จี
คือให้มันหมานรวยๆงวดมาใส่สิใส่สงกรานต์นี่
โอ้สาธุสาธุ
เออ
เออสงกรานต์ดีเลย
เอาเงินไปเที่ยวสงกรานต์เนาะแม่เนาะ
พากัน พากันนัดกันเลยดิป่ะ
เอ้อวางไหนแม่
งวดสงกรานต์คันถือเลขงวดสิมาสิพากัน ยาวอยู่หันล้นแล้ว
ไอ้ยา
โอ้ฟ้อนอยู่หั่นอีก
เฮ็ดต้นเงินตัว
เออ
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 อยู่น้ำปูเลยจี
นั่นปูนละ
โอ
ครับ
้
กันนัดกันไว้ละดิ
โอ
ครับผม
้
เอาพี่น้องจะซูมให้เบิ่ง
อย่าลืมเด้อเอฟ ซี ครับแม่ย่ามเพิ่นนัดไว้เรียบร้อยเด้
นี่พี่น้อง
เออ
นัดแล้ว
อืมเอาแคปหน้าจอครับผมเนาะ
เพิ่นเพิ่นเตรียมแต่ยาวแล้วอืม
นี่ครับหน้าจอครับพี่น้องครับ
เตรียมขยาวตัวคันถืออีกงวดนี่นี่
ครับผม
ยาวยังไงตัวบาท
เออ
ขอให้เฮงๆปังๆครับผ
ใส่สงกรานต์ก้อนสงกรานต์
ครับ
ม
อ่าครับผม
อ่าขอบคุณคุณแม่ย่ามหลายๆครับ
ถืออีหลี
ครับขอบคุณ
ผมเนาะ
เด้อเด้
แม่หลายครับผมผม
อ ถืออีกเรื่องงวด